คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวแกะของกันดีกว่านะคะ
โอ้ย เออ มาช่วยแม่เร็วเออ
ให้แม่เปิดอันไหน
อ่า
อันนี้ป่ะ
อ่า
อันนี้นะ ถ้าใช่ยกมือขึ้น โอเค ใช่ แม่ ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับอ่าคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวแกะของกันดีกว่านะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปไหน เราก็สามารถช้อปปิ้งได้ด้วยนิสัยของคุณแม่ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ สินค้าที่ขายใน ไอ จี มันเป็นแบบของน่ารักน่ารักแล้วเราจะย้ายบ้านไงก็เลยซื้อของกระจุกกระจิกมา เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันกับ Tara ดีกว่าดูซิว่าสั่งอะไรมาบ้าง ลืมไปแล้วด้วย แต่ถ้าสนใจนะเข้าไปดูได้เลยนะคะ ตามไปที่ cafe in dot home นะคะ เดี๋ยวขึ้นมาให้กันแล้วกันเนาะอ่ามาดู Tara กล่องแรก Tara อยากแกะอะไร กล่องแรกเอาเอาไหน กล่องแรกเอาไหน อันนี้ไหม อันนี้นะ อันนี้โอเค
รอรอตรงนี้ รอรอแม่ตรงนี้ปึ๊บมาแม่แกะนะนี่นะ
ดูสิชิ้นแรกนะคะ นี่นี่อะไรอ่ะ อุ้ย ที่นึ่งไข่แน่ๆเลย สั่งไว้แล้วก็ลืมนะคะ จะบอกว่า อันเนี้ย ทำได้หลากหลายเลย คือใส่น้ำด้านล่างเราก็สามารถทำเป็นแบบว่าอุ่นอะไรได้นะคะ แล้วข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่วางแบบนี้ อย่าพูดขึ้นรูปให้ดูด้วยแล้วกันนะว่าลักษณะมันเป็นแบบนี้ แล้วพอเสียบปลั๊กอ่ะ มันก็จะกลายเป็นที่นึ่งอ่ะ นี่เอาไว้นึ่งไข่ต้ม เอาไว้นึ่งผักนึ่งอะไร แล้วก็เนี่ยเปิดสวิตช์ได้ กดปุ่มเปิดปิดตรงนี้ Tara ชิ้นต่อไปชิ้นนี้ไหม อันนี้ล่ะ เอาอันนี้ล่ะ
อะไรนะ
เหมือนเป็น หม้อ โอ้ ที่คั้นน้ำส้ม คั้นน้ำส้ม Tara สิ เนี่ยเปิดตรงนี้เขาติดกับเทปไว้ จริงๆเราก็มีแล้วนะที่คั้นน้ำส้ม แต่จะบอกว่าดีไซน์ของที่เนี่ย เขาน่ารักเขาจะนำเข้าจากเกาหลี นี่ แล้วก็หั่นแล้วก็เปิดตรงนี้มันก็จะหมุนอัตโนมัติแอดแอดน้ำส้มก็จะไหลมาตรงนี้เลย ทีนี้ต่อใช่ไหมคะ มาเอาให้แม่ แม่เปิดให้นะ อ๋อ มันคือ อย่างนี้คุณผู้ชม มันจะเป็นแบบข้างบนใส่กระดาษเช็ดชู่ อันที่สองใส่เหมือนว่าพวกฟอยล์หรือพวกอะไรที่เราไว้แรปอาหารน่ะ แล้วสุดท้ายก็คือไว้ใส่พวกแบบเช็ดชู่อีกอันนึงอ่ะ ใช่ไหม เออสักอย่าง อ๋อ ข้างบนไว้ใส่อะไรม้วนๆได้เนี่ย แล้วเรา แล้วเราก็เวลาเราใช้เราดึงออกมาเราก็ตัดจึ๊บจึ๊บดึงมาตัดจึ๊บจึ๊บ แล้วข้างล่างก็เป็นที่ใส่กระดาษชู่ มันก็เหมาะกับไว้ในครัวอารมณ์อย่างเงี้ย ปึ๊บ โอ้โห อะไรเนี่ย อุ้ยตาลายอย่าเพิ่งเขียนออกไปสิลูก อ้าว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  เราแกงแม่ละ อ่ะเอาออกไปมันก็ล้มสิลูก ไว้นี่เลย
Okay.
เวลาไม่สนใจหม้อเลยเหรอลูก โอ้ กระทะสีชมพูน่ารักเชียวดูสิคะ วัสดุดีมากๆเลยนะคะ ก็เหมาะ อันนี้เหมาะสำหรับทำอาหารให้เด็กๆ เพราะว่าก็จะไม่มีสารปนเปื้อนทำแล้วก็ปิดฝามีแบบแบนอย่างนี้กับแบบนี้ แม่เปิดกล่องไหนต่อ อันนี้ไหมอันนี้เหรอ
อ่ะ
หรืออันนี้
อ่ะ
อันนี้นะ อันนี้ต่อนะ โอเค แล้วหลบแม่ หลบแม่ เดี๋ยวมีดบาด น่าจะเป็นถังขยะ เออ นี่หนึ่ง ออกไม่ได้อ่ะ นี่ นี่น่าจะเป็นถังขยะสองชั้น ก็คือด้านล่างอ่ะเหมือนเป็นเก๊ะไว้ใส่ถุงขยะได้ด้วยเนี่ย ไว้ใส่ถุงขยะ ไว้ใส่พวกแบบของที่ต้องใช้ แล้วมันก็ใช้เป็นเก้าอี้นั่งได้ วางสองชั้นอย่างนี้ประกบกันก็กลายเป็นถังขยะสูงๆแล้วออกก็เป็นแบบนี้ ปึ๊บ ให้แม่เปิดอันไหน
อ่า
อันนี้ป่ะ
อ่า
อันนี้นะ ถ้าใช่ยกมือขึ้น โอเค ใช่ อุ้ย Tara มาดูอันนี้สิ
จะเป็นเหมือนแบบว่า ใช้ในห้องน้ำมันผู้กะเอาไว้ว่าจะใช้ในห้องน้ำเอาไว้ใส่แบบข้างบนอาจจะเป็นแบบผ้าขนหนูที่ใช้นะด้านล่างจะเป็นแบบชุดชั้นในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะมีล้อมาด้วยนะคะ พอเราใส่ล้อไปด้านล่างเนี่ย มันก็จะหมุนได้ เป็นสองชั้นนี่ชอบไหม high five กับแม่หน่อย ชอบไหม high five ชอบ โอเค เอาไปเก็บอันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย อันนี้แม่ชอบ แม่เป็นคนเลือกมาเองเลยอันเนี้ย มันคือตู้เย็นมินิค่ะ
โอ้ย เออ มาช่วยแม่เร็วเออ
เป็นตู้เย็นที่แบบว่าใช้ในรถก็ได้ ใช้ในแบบในบ้านก็ได้ แต่ว่าที่ชมพู่ตั้งใจอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อนลูก ดูอันนี้ก่อน ที่ชมพู่ตั้งใจคือกะว่าเอาไว้ใส่พวกครีม แบบว่าต้องอยู่ในอุณหภูมิที่มันเย็นๆแล้วมันจะไม่เสีย แล้วก็กะว่าจะสั่งมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งว่าจะไว้ในรถตอนที่เราแบบว่าปั๊มนมอ่ะ เวลาเราปั๊มนมเสร็จเราก็เอาไว้ในนี้ได้ดูน่ารัก ใช้กับไฟรถก็ได้ ใช้กับไฟบ้านก็ได้ ได้สองหัวเลยนะคะ เป็นแบบนี้ ชอบไหม ชอบยิ้มหวาน ถ้าใช่ยิ้มหวานให้คุณผู้ชม ยิ้มหวานให้คุณผู้ชม นี่คือกล่องสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องนี้กันดีกว่า นี่อันนี้นะ เป็นรถเข็นอเนกประสงค์ ซึ่งจุน้ำหนักได้เยอะมากเลย เวลาใช้เนี่ย มันจะกางออกอย่างนี้
นี่พัฒนาทำอยู่ในนี้ได้
นี่ เราไปไหนแล้วก็ยกออกมาอย่างนี้ได้ค่ะ ตัวเนี้ยแข็งแรงแล้วก็จุได้เยอะมากเลย เนี้ยเวลาเราอยู่บ้านเราก็ขนของลงจากรถไปไว้ในบ้านหรือว่าเนี่ยเข็นเล่น น่ารัก จะบอกว่าจริงๆถ้าเข้าไปดู ไอ จี ของแบรนด์เนี้ยร้านเนี้ย จะแบบ คันอะตาคันอะไอ้นู่นก็อยากสั่งไอ้นี่ก็อยากสั่งเพราะของเขาน่ารักก็จริงๆแล้วราคาไม่แพงนะหลักหลักร้อยถึงหลักพันต้นๆแค่นั้นเองในแต่ละอย่างนะคะอ่ะนี่ก็เป็นคลิปรีวิวให้ได้ดูนะคะสำหรับแบรนด์ cafe in dot home นะคะซึ่งมีของน่ารักน่ารักมากมาย ซึ่งทั้งหมดที่ชมพู่สั่งมาต้องบอกเลยว่าบ้านใหม่ได้ใช้แน่นอน ใครสนใจแบบชมพู่นะคะก็เข้าไปได้นะคะที่นี่เลยค่ะ Tara เรียบร้อยแล้วลาคุณผู้ชมก่อนเร็ว เรารีวิวเสร็จแล้ว บอกคุณผู้ชมคราวหน้ามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ชี้แบบเนี้ยเนี่ยทำนี้ทำนี้ Tara ทำนี้อย่างที่เคยทำอ่ะที่ Tara เคยทำอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะทำที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยวันนี้ Tara ลาไปก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายยิ้มหวาน เอาไปเล่นต่อไปเล่นต่อเด็กกำลังเห่อของเล่น แม่อยู่บ้านแม่ก็หยุดช็อปไม่ได้จริงๆค่ะใครที่อยากได้ของตกแต่งบ้านแล้วก็เครื่องใช้น่ารักน่ารักนะคะแนะนำให้เข้าไปที่นี่เลยค่ะ cafe in dot home นะคะใน ไอ จี นะเข้าไปบอกเลยว่าตาคันไอ้นู่นก็อยากได้ไอ้นี่ก็อยากได้ชมพู่ช็อปมาเต็มเลยดิรถเข็นที่แบบรับน้ำหนักได้เยอะมากตู้เย็นมินิน่ารักน่ารักถังขยะสองชั้นแบบอเนกประสงค์นะคะก็ยังมีที่คั้นน้ำส้มเอ่ยกระทะมาใหม่เอ่ยน่ารักเชียวเหมาะกับเด็กด้วยนะคะเพราะว่าเคลือบอย่างดีเลยนะคะน่ารักหมดเลยอะลองเข้าไปดูแล้วจะเหมือนชมพู่แต่ชมพู่ช็อปมาแค่แปดอย่างแล้วแต่ใจอยากได้ห้าสิบกว่าอย่างอะถ้าคุณเข้าไปคุณอาจจะอยากได้หลายอย่างก็ได้ลองเข้าไปดูนะคะ cafe in dot home ค่ะ